ยางพาราไทย
ต้องไปไกลกว่านี้ครับ
<laughs> ขอให้พี่น้องชาวสวนยางทุกท่าน
เชื่อมั่นกยทครับ
เชื่อมั่นกยท. ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
เนื่องจากยางยังอยู่คู่กับชีวิตพี่น้องเกษตรกร และต้องเจอกันทุกวันก็มาที่การยางแห่งประเทศไทยนะครับพบกับท่านรักษาการรองผู้ว่าการยาง ต้องถามรองนะครับจากงานวันยางพาราภาคตะวันออกที่ผ่านไปเนี่ยผมไปเจอนวัตกรรมที่น้องเขาคิดค้นมา แล้วปรากฏว่าใช้แอปพลิเคชันสั่งการโดยมือถือ แล้วก็มีถัง แอทิลีนใหญ่ๆถังหนึ่ง สามารถต่อ ท่อเชื่อมไปเป็น10ไร่แล้ว กดสั่งการให้มัน ดำเนินการได้เลยเนี่ยลองคิดว่าตรงนี้มันเริ่มก้าวหน้าไปเรื่อยๆแล้วใช่ไหมครับ
ครับก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับผู้ชมทางบ้านทุกท่าน ผมพูดตลอดเวลาครับว่าการทำสวนยางวันนี้เนี่ยเราต้องมีการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม นะครับยางพารามาประเทศไทยผมพูดตลอดเวลา100 กว่าปี เรายังปล่อยให้ชาวบ้านเก็บเกี่ยวเหมือนเดิมเลย แล้ววันนี้เราบอกแล้วครับว่าวันนี้เรามีเกษตรกรต้นแบบเนี่ยนะครับ ที่ปลูกยางพัน RM 600 เนี่ยนะครับขอเอ่ยนามท่านเลยอาจารย์ณรงค์นะครับพี่คำรณก็ไปเห็นแล้ว พื้นที่สวนยางของอาจารย์ณรงค์เนี่ยเป็นนามาก่อนซึ่งไม่เหมาะในการที่จะปลูกยางเท่าไหร่ แต่อาจารย์ณรงค์เนี่ยนะครับสามารถใช้เทคโนโลยีในเรื่องของการให้น้ำ ใช้น้ำหมักปลานะครับให้กับสวนยาง มีการใช้ฮอร์โมนเอทิลีน ให้ผลผลิตถึง 1,700 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี เราเห็นอะไรนะครับในสวนยางพัน RM 600 เราเห็นศักยภาพของพันธุ์ ในการที่จะให้ผลผลิตสูงสุดนะครับเกือบ2 ตัน ที่เป็นยางก้อนถ้วยนะครับก็หลักพันกิโลละนะครับต่อไร่ต่อปี ในขณะที่รูปแบบการเก็บเกี่ยวเหมือนเดิมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 225 หรือไม่เกิน 250 กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี นี่คือสิ่งที่ผมพูดเลยครับว่าการยางต้องขับเคลื่อน ทีนี้ เราให้เงินวิจัยไปที่ผมบอกไงครับว่าต่อไปนี้เราเจอปัญหาเรื่องการขาดแคลนแรงงานการใช้เอทิลีนเนี่ยมันแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานเพราะอะไรไม่ว่าจะกรีดหน้าสั้นร่วมกับเอทิลีนกรีด1วันเว้น2วัน หรือจะใช้เอทิลีนร่วมกับการเจาะ1วันเว้น2วัน ทีนี้ที่พูดไปต่อจากนั้นเนี่ยที่การยางลงทุนให้มหาลัยเกษตรเนี่ยนะครับอาจารย์ปัญญาเนี่ยไปทำเครื่องกรีดยางอัตโนมัตินะที่เป็นสายสลิงวิ่งรอบสวนเนี่ย 1 เครื่องกรีดได้ประมาณ 10 ไร่
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใช้เครื่องกรีดยางอัตโนมัติของอาจารย์ปัญญา ร่วมกับนวัตกรรมในการปลดปล่อยเอทิลีนของน้องที่ว่าเนี่ยนะครับที่ไปแสดงอยู่ที่ วันยางพาราแห่งชาติที่จันทบุรีเนี่ย นั่นหมายความว่า2ส่วนเนี่ยไม่ต้องใช้คนละ นั่นหมายของอาจารย์ปัญญาก็ใช้แอปพลิเคชันในการบังคับให้เครื่องกรีดยางเนี่ยมันวิ่งเดี๋ยวพี่คำรณก็เอาภาพตัวนั้นไปให้ชาวบ้านเห็น
ครับ
2มาในส่วนของการปลดปล่อยเอทิลีนเดิมเนี่ยเราต้องเติมทีละต้นทีละต้นนะครับ10 วันครั้งแต่ต่อไปนี้ไม่ต้องน้องคนนี้พัฒนาการปลดปล่อยเหมือนกับเป็นตัวถังหลักแล้วปล่อยไปตามท่อเนี่ยครับตามสายไปที่ต้นยางแหละปล่อยครั้งเดียวบังคับด้วยแอปพลิเคชัน นี่คือนวัตกรรมการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในรอบ10 ปีของกยท.นะครับแล้วผมบอกได้เลยว่าสุดท้ายนะครับถ้าเราใช้เครื่องกรีดยางอัตโนมัติมีการใช้เอทิลีนมีการให้น้ำนะครับ เช่นกันการให้น้ำต่อไปนี้เราก็บังคับด้วยแอปพลิเคชันว่า วันนี้การยางอุดหนุนตัว Weather Station นะครับว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ ควรจะมีการให้น้ำอุณหภูมิเท่าไหร่ที่เหมาะสมที่จะไปเก็บเกี่ยวต่อไปนี้อยู่ใน war room ที่เราเห็นข้อมูลที่มอนิเตอร์อย่างทันสมัยในรอบ10 ปีจะได้เห็นครับ
เพราะนั้นนี่คืออีกหนึ่งความ ก้าวหน้านะครับท่ามกลางวิกฤตแต่วิกฤตมีโอกาส
ครับ
เนาะ ก็ต้องให้พี่น้องชาวสวนยางปรับตัวบ้าง
ครับ
ในบางส่วน
เอาอย่างนี้นะครับวันนี้ทุกคนรู้นะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยประมาณวันที่3เป็นต้นมาเนี่ยราคายางของประเทศไทยลงมาร่วม10 บาท นะครับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยก็วิตกนะครับว่ามันลงเร็วมาก ทีนี้ในส่วนนี้เนี่ยเราก็ต้องตั้งรับนะครับในส่วนของการยางเนี่ยเราก็วิเคราะห์ตั้งทีมขึ้นมานะครับวันนี้ก็รัฐบาลกระทรวงเนี่ยก็เฝ้าระวังในเรื่องตรงเหล่านี้แต่เบื้องต้นเนี่ยผมประกาศกับเครือข่ายถามเกษตรกรไปแล้วเมื่อวานนะครับว่าราคายางที่การยางประกาศเมื่อวานเนี่ยเราถือเป็นราคาที่ต่ำที่สุดแล้ว ถ้าราคายางต่ำวันนี้เนี่ยเราจะไม่มีการซื้อขาย เราจะให้เกษตรกรเข้าโครงการชะลอยางนะครับเอายางไปเก็บไว้ที่สถาบันไม่ต้องรีบขายเอาเงินจากการยางไปใช้ก่อน และเรา บอกก็เลยนะครับว่าเราขอความร่วมมือพี่น้องเกษตรกรเนี่ย ฤดูกาลนี้เปิดกรีดช้าลงนะครับประมาณสัก30 วันแล้วถามว่าชาวบ้านจะเอาอะไรกินนะครับแน่นอนฮะที่ผ่านมาเนี่ยชาวบ้านก็ต้องมีเงินส่วนหนึ่งที่เหลือเก็บแต่เราใช้เวลาประมาณ 20-30 วันนะครับ มากู้เงินจากการยางไปเลยไม่มีดอกเบี้ย ไปซื้อปุ๋ยใส่สวนเพื่อเพิ่มผลผลิตนะครับ2นะครับน้ำหมักปลาหมอคางดำที่รณรงค์ในการสร้างนะครับให้ต้นยางของเราเนี่ยมีความต้านทานโรคใบร่วงนะครับก็ไปใช้เวลานี้แหละครับไปฟื้นฟูสวนยางให้มี ความสมบูรณ์แข็งแรง ผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้าประเทศไทยเราเนี่ยนะครับสามารถเพิ่มผลิตได้สัก2เท่านะครับเป็น500กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีเนี่ย พี่น้องนะครับราคายางลงมา10 บาทยังไงพี่น้องก็อยู่ได้ และเราแข่งขันกับโลกใบนี้ นะครับที่เป็นผู้ผลิตยางธรรมชาตินะครับมี 20 กว่าประเทศเนี่ยได้อย่างสบาย นะครับนี่คือทางรอดนะครับอย่างยั่งยืนของพี่น้องเกษตรกรคือเราต้องเพิ่มผลิตต่อไร่นะครับโดยการใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมเข้าไปช่วย แล้ววันนี้การยางเนี่ยเรามีเงินอุดหนุนให้เปล่าก็มีนะครับมีเงินกู้ปลอดดอกเบี้ยนะครับซื้อปุ๋ยไปใส่นะครับ4 เดือน นะครับที่ผ่านมาเนี่ยราคายางมันไม่ดีเลยเป็นรอบ10 ปีแล้ววันนี้เรายังมีส่วนนี้ไปให้พี่น้องเกษตรกรไปเตรียมการฝั่งของท่านไว้นะครับในส่วนของการยางเนี่ยเราก็มีกระบวนการกลไกนะครับ ที่จะต้องทำยังไงให้ราคากลับมาเหมือนเดิมผมบอกได้เลยว่าวันนี้การยางคิดแล้ว แล้วก็ขอความร่วมมือกับพี่น้องผู้ประกอบการนะครับเราก็ต้องช่วยกันวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของประเทศชาติคงไม่ไปเอาเปรียบใครคนใดคนหนึ่งนะครับวันนี้เราต้องอย่าใช้โอกาสนี้ฉกฉวยโอกาสนะครับซ้ำเติมนะครับพี่น้องเกษตรกรเราถือว่าทุกคน เราต้องไปด้วยกันนะครับภาพยางพารามันเป็นภาพของประเทศไทยนะครับทำรายได้ปี 300,000 กว่าล้านเราก็อยากเห็นภาพนี้กลับมานะครับเมื่อวานเราก็ปิดประชุมกันตลอดเวลาวันนี้นะครับบางสิ่งบางอย่างก็รอในส่วนนโยบายของรัฐบาลที่ไปเจรจาว่ามีผลยังไงนะครับแต่ผมเชื่อว่าราคายางยังไงก็ต้องกลับมานะครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง